เมื่อความศรัทธาได้กลายเป็นบาป ชมพูทวีปเมื่อครั้งอดีตกาล ศาสนาพุทธถูกเผยแผ่ไปทั่วทุกสารทิศ เมื่อพระภิกษุสงฆ์ผ่านบ้านผ่านเมืองใด หรืออาศัยอยู่ในป่า หากญาติโยมทั้งหลายทราบข่าวการมาของภิกษุรูปนั้น ก็จะนำสิ่งของต่างๆ มาถวาย บ้างก็อยากจะฟังธรรมเทศนา เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ แม้เส้นทางแสนจะลำบาก บางหมู่บ้านต้องเดินลัดเลาะภูเขา บางแห่งต้องลุยป่า ฝ่าลำธาร แต่นั่นมิใช่ปัญหา และไม่อาจหยุดยั้ง เหล่าบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่ซึ่งมีพลังแห่งศรัทธาอันแรงกล้า ด้วยใจที่หวังจะได้ทำบุญ ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ สร้างที่พักพิงกันฝนกันแดด ถวายแด่พระผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ และบางครั้ง ความศรัทธานั้นก็แรงกล้าเกินกว่าปัญญาจะตามทัน ญาติโยมบางคนเห็นว่า พระอยู่ในป่าลึก ย่อมไม่มีโอกาสได้ฉันอาหารดีๆ เช่นเนื้อสัตว์รสเลิศ จึงคิดเองเออเองว่า หากได้นำเนื้อเสือ เนื้อจระเข้ หรือเนื้อช้างมาถวายท่าน เราคงได้บุญมาก เป็นบุญยิ่งใหญ่แน่แท้ แล้วพวกเขาก็ออกตามล่าสัตว์ใหญ่เหล่านั้น บางคนถูกเสือข่วนจนบาดเจ็บ บางคนล้มตายเพราะช้างเหยียบ บางคนพลาดพลั้งเพราะล่าจระเข้ในลำธารเชี่ยว ทั้งหมดนั้นมิใช่เพราะความชั่วร้าย แต่เพราะความศรัทธาที่ไร้ปัญญา แม้พระรูปนั้นจะมิได้เกื้อนเอ่ยวาจาใด มิได้มีใจอยาก แต่น้ำใจของญาติโยม พาไปไกลเกินขอบเขตแห่งบุญ จนกลายเป็นบาป ศรัทธาใดที่นำพาไปสู่การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แม้มิได้ฆ่าด้วยมือของตน ก็ยังถือว่ามีส่วนร่วมในอกุศลนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทราบเรื่องราวทั้งหมด และเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดของญาติโยม ผู้กระหายบุญทั้งหลาย จึงได้บัญญัติไว้ในพระวินัย ห้ามภิกษุฉันเนื้อสิบประเภท ได้แก่ เนื้อมนุษย์ เนื้อช้าง เนื้อม้า เนื้อสุนัข เนื้องู เนื้อสิงโต เนื้อเสือ เนื้อจระเข้ เนื้อหมี เนื้อโค ศรัทธา คือพลังอันยิ่งใหญ่ แต่หากไร้ปัญญานำทาง ศรัทธานั้นก็อาจกลายเป็นเงาแห่งบาป โดยไม่รู้ตัว